พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ของ Honda รุ่นที่มีคนสอบถามมากที่สุดนั่นก็คือ CB 400 Super 4 Sport Custom เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 400 cc ซึ่งเป็นรุ่นที่มีการผลิตมายาวนานตั้งแต่ปี 1992 ถึงปัจจุบันนี้ปี 2020 รวมแล้วก็ 28 ปีครับ แฟนคลับรุ่นนี้ก็สอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับว่าเมื่อไหร่จะมีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย หลายคนนะครับรอกันมาหลายปี ถึงวันนี้ก็ยังคงรอคอยด้วยความหวัง บอกคุณผู้ชมเลยครับว่า ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ผมมีโอกาสพูดคุยกับทางผู้บริหารของ Honda อย่างต่อเนื่อง พยายามบอกกล่าวว่าแฟนคลับรุ่นนี้ในเมืองไทยมีมากมายเหลือเกิน ขอให้ทาง Honda นำเจ้า CB 400 Super 4 เข้าสู่ตลาดเมืองไทยเสียที ตลอดช่วงเวลา 20 ปีถึง 30 ปีที่ผ่านมา CB 400 Super 4 นำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยในรูปแบบของมอเตอร์ไซค์มือสอง เป็นรถอินวอยที่สามารถจดทะเบียนได้ แต่ภายหลังไม่สามารถจดได้แล้ว ถ้าจะบอกว่ามันคือสปอร์ตไบค์ 400 cc ที่คนไทยชื่นชอบมากที่สุด ก็สามารถบอกได้อย่างเต็มปากเต็มคำครับ เพราะว่ามันขับขี่ง่าย เบาะนั่งเตี้ย รูปทรงคลาสสิก ไฟหน้าทรงกลม ดูแล้วไม่เบื่อ และรถอินวอยสมัยก่อน ราคาไม่ถึง 100,000 บาท ก็เลยส่งผลให้หลายคนนะครับขับขี่ด้วยความสนุกสนานกับราคาที่ไม่แพงจนเกินไป อย่างไรก็ตามปัญหาสำคัญของ CB 400 Super 4 ก็คือว่า มันไม่สามารถตรวจสอบค่าไอเสียผ่านกับมาตรฐานไอเสียระดับที่ 6 และระดับที่ 7 ของเมืองไทยได้ ดังนั้นจึงมีการรอนะครับให้ทางญี่ปุ่นได้มีการปรับเครื่องยนต์ใหม่ จึงจะสามารถนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยได้นั่นเองครับ ย้อนหลังกลับไปในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ 2017 เดือนตุลาคม พศ 2560 ที่ผ่านมา Honda ได้มีการพัฒนา CB 400 Super 4 ปี 2018 ขึ้นใหม่ ด้วยการปรับดีไซน์ชุดไฟหน้าเป็นแบบ LED 4x4 จากเดิมที่เป็นไฟหน้าตาเพชรธรรมดา และมีการปรับเครื่องยนต์ให้แรงขึ้น จากเดิม 53 แรงม้าที่ 1,500 รอบต่อนาที เป็น 56 แรงม้าที่ 11,000 รอบต่อนาที เพิ่มขึ้นมาถึง 3 ตัวด้วยกัน ผ่านมาถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 3 ปี ล่าสุดนิตยสารยังแมชชีนของญี่ปุ่นได้มีการเผยข้อมูลครับว่า มีความเป็นไปได้ที่ Honda กำลังเตรียมแผนพัฒนา CB 400 Super 4 รุ่นใหม่ ปี 2021 ก็คือปีหน้า โดยจะมีการปรับเครื่องยนต์ครั้งใหม่ เพื่อให้ผ่านมาตรฐาน Euro 5 ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจะผ่านค่ามาตรฐานไอเสียของไทยได้อย่างสบายๆ ซึ่งการปรับค่าไอเสียในครั้งนี้ต้องมีการปรับเรื่องของขนาดช่วงชักให้ยาวขึ้น ลูกสูบเล็กลง มีการปรับห้องเผาไหม้ใหม่ นั่นก็คือการปรับฝาสูบชุดใหม่ นอกจากนี้แล้วยังมีการปรับอัตราส่วนกำลังอัดใหม่ เพื่อให้การเผาไหม้สมบูรณ์ที่สุด มีค่าไอเสียน้อยที่สุด ให้ผ่านมาตรฐาน Euro 5 ย้อนหลังกลับไปตั้งแต่โมเดลแรกในปี 1992 จนถึงปัจจุบันนี้ปี 2020 เครื่องยนต์ของ CB 400 Super 4 นั้นยังคงขนาดกระบอกสูบคูณช่วงชักเท่าเดิมตลอดครับ 55 มิลลิเมตรคูณ 42 มิลลิเมตร ให้ปริมาตรจริงอยู่ที่ 399 ซีซี อัตราส่วนกำลังอัด 11.3 ต่อ 1 เท่าเดิมมาตลอดครับ แต่ว่าในคราวนี้ด้วยเงื่อนไขของค่าไอเสียที่เข้มงวดมากขึ้น ต้องมีการปรับช่วงชักใหม่ ลูกสูบใหม่ ห้องเผาไหม้ใหม่ รวมถึงการปรับอัตราส่วนกำลังอัดใหม่ เพื่อให้มาตรฐานไอเสียนั้นผ่านไปได้อย่างด้วยดี อย่างไรก็ตาม เรื่องของแรงม้าสูงสุดคงจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนครับ จากโมเดลปี 2018 ถึงปัจจุบันนี้ทำได้ 56 แรงม้าที่ 11,000 รอบต่อนาที จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนั้นยังไม่อาจทราบได้ในขณะนี้ครับ เงื่อนไขสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า CB 400 Super 4 นั้นมีระบบวาล์วแปรผันแบบ VTEC โดยในรอบต่ำเครื่องยนต์ทำงานเพียง 2 วาล์วต่อสูบ แต่เมื่อบิดคันเร่งขึ้นไปจนถึง 6,300 รอบต่อนาที ระหว่างเกียร์ 1 ถึงเกียร์ 5 ระบบ Hyper VTEC Level แบบใหม่ จะเริ่มเปิดทำงานครบ 4 วาล์วต่อสูบครับ เฉพาะเกียร์ 6 เพียงเกียร์เดียวครับที่ว่ารอบเครื่องยนต์นั้นต้องเริ่มจาก 6,750 รอบต่อนาทีขึ้นไป ระบบ VTEC จึงจะทำงานครบ 4 วาล์วต่อสูบ นี่คือความแตกต่างเทคโนโลยีของ Honda ที่มีมาอย่างยาวนานกับ CB 400 Super 4 นั่นเองครับ การปรับค่าไอเสียให้ผ่านมาตรฐาน Euro 5 นั้น ผมคาดว่าระบบวาล์วแปรผัน VTEC จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีหลายท่านสอบถามถึงอัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงครับว่าทำได้เท่าไหร่ รุ่นนี้ทำได้ 31 กิโลเมตรต่อน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ลิตร ที่ความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงความเร็ว เปลี่ยนแปลงอัตราเร่งตามโหมดการวัดค่าไอเสียแบบใหม่ทำได้ 21.2 กิโลเมตรต่อลิตรครับ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนยังไม่เคยขี่คงไม่ทราบกันก็คือ เบาะนั่งรุ่นนี้เตี้ยเพียงแค่ 755 มิลลิเมตร ผู้ขับขี่ที่มีความสูงเพียง 160 เซนติเมตร ขับขี่ CB 400 Super 4 ได้อย่างสบายๆ ใครที่เคยขี่มาแล้วจะทราบดีครับว่า feeling ของรุ่นนี้ให้ความนุ่มนวลเครื่องยนต์เงียบ สตาร์ทเดินเบานะครับ บางคนแทบไม่ได้ยินเสียงเลย ตามความคาดหมายของนิตยสาร Young Machine ระบุชัดนะครับว่า อาจจะมีการเปิดตัวในปีหน้าก็คือปี 2021 หรือว่าพ.ศ.
2564 โดยมีความเป็นไปได้อยู่ที่ประมาณ 70% ย้ำนะครับว่าความเป็นไปได้ 70% ที่จะมีการพัฒนา CB 400 Super 4 ปีใหม่ออกมาสู่ตลาดในปีหน้าครับ เพราะฉะนั้นใครที่คาดหวังในปีนี้อยากจะเห็นโฉมหน้าของ CB 400 Super 4 ในเมืองไทย บอกอีกครั้งหนึ่งครับว่าคงเป็นไปได้ยากแล้ว ต้องรอปีหน้าเป็นอย่างเร็ว จะเป็นต้นปี กลางปี หรือว่าปลายปี ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ